นี่นี่นี่อันนี้เป็นข้าวแกงอ่ะไปดูข้าวแกงตุรกีกันนิดหนึ่งนะฮะขายแบบ โอ้ดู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 ข้าวแกงตุรกี What is this?
What's mussel and rice?
อ๋อ mussel with rice อ่าอ่าอ่า
Yes, please. Yes, yes. Oh.
โอ้โห สนุกใหญ่เลยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะแม่แอน
แกค่ะน้องกาย
แล้วก็
น้องเกณฑ์ด้วยเราก็อยู่กันที่ประเทศตุรกีเหมือนเดิมนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ ตอนนี้เราเที่ยวอิสตันบูลวันที่สองนะคะ
อ่าตอนที่เราพาไปเที่ยวสวนสวนแมวไปแล้วนะนี่เรากำลังเดินเล่นอยู่ในย่านของสวนแมวนั่นแหละแต่ว่า
สวนแมว ใช่
หนึ่งจุดสี่ กิโลจากสวนแมวนะฮะมีร้านอร่อยที่เขาบอกว่าเป็นชีสเค้ก วัวตาย
อร่อยวัวตายควายล้ม
ควายล้มกันเลยทีเดียวนะ
<laughs> นะ อาจจะบอกว่า
กายเป็นยังไงอร่อยวัววัวตายควายล้มเป็นไง
อ้าวปลาไม่ตายอ่ะ
ไม่ใช่ฟ้าไม่ใช่ควายเว้ย
เอาละ
นะ ยังไงอ่าเดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะไปในย่านที่เราเดินอยู่เนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นร้านที่แบบ
<laughs>
มีคาเฟ่เยอะมากแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะ
สวยงามนะฮะเออ
เพราะว่าแบบ
เนี่ยแล้วก็แบบ
ทุกร้านเขาจะจัดแบบโต๊ะให้มีมุมเล็กๆเนาะหันหน้าออกแบบว่า
อืม
มาชิล
อันนี้นะฮะร้านดอลลาร์ยูโรค่ะนี่ร้านร้านหมา
ดอลลาร์ยูโรดอลลาร์ดอลลาร์ยูโร
ร้านหมาที่นี่
ๆอุปกรณ์เขาน่ารักมากเลย
ใช่ นี่นี่อันนี้ก็เป็นคาเฟ่เนี่ย
เหรอ
ย่านคาเฟ่สุดฮิตอ่ะนี่คนคนเป็นแบบ นั่งกันใหญ่เลยอ่ะอากาศดีวันนี้
คนเยอะ
อากาศดีมาก
อากาศดีไม่ดีดูที่ชุดเสื้อผ้าแม่แอนนะคะ แต่งตัวแบบสบายๆเหมือนอยู่กรุงเทพเลยแต่ว่าไม่ร้อนนะคะ
ไปฮะ อ๋อโอเค
อากาศเย็น
เราอยู่ในดงคาเฟ่นี่เองนะฮะ
ๆใช่ คือเดินผ่านมาสองข้างทางคือคาเฟ่หมดเลย
โอ้โห คาเฟ่นี่นั่งเล่นกันใหญ่นะฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มีนะฮะ โอ้โห แล้วคาเฟ่ที่นี่อ่ะมันน่านั่งนะพูดจริงๆ
คือเขาแบบไม่ได้แบบตากแดดจ๋า
อุ้ยนี่นี่ขนมเยอะเลยแอนแอนแอนกินไหม บักลาวานะนี่นี่ แต่เราจะไปกิน B-BLOK อยู่ไม่ใช่เหรอ
แล้วมันมีอย่างอื่นเปล่าอ่ะไปไปเถอะไป
ที่เมืองไทยอ่ะหมานอนหน้าเซเว่นใช่ไหมที่ตุรกีอ่ะเนี่ยแมวหน้าเซเว่น <laughs> นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ อ่าแล้วนี่นะฮะถึงแล้วค่ะร้าน B-BLOK นะนี่นี่ B-BLOK เป็นแบบนี้นะนี่เดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่าเขาเขารับออเดอร์ตรงนี้หรือไปต้องไปสั่ง
ขนมเขาน่ากินมากอันนี้
น่ากินทุกอย่างเลย
white choc brownie อันนี้ช็อกโกแลต
เนี่ยอันนี้ที่เราจะอยากจะกินเนาะ
ใช่ค่ะคุกกี้ก็น่ากิน
โอ้คุกกี้ชิ้นใหญ่เอาเอาตัดคุกกี้แล้วกันให้งั้นตัดคุกกี้ออกเอานี่
เอานี้แล้วเอาอะไร
เอาอีกไม่รู้ว่ามาม่าเอาอะไรดีเอามาม่าทะเลาะกับตัวเองก่อน มาแล้วลูกจ้าสุดโกโกวาที่หนูอยากได้อันนี้คือ
ชีสเค้กที่เราตั้งใจมากิน
อ๋อเพราะว่ามันอร่อยมาก
เนื้อข้างในอ่ะมันฉ่ำจนแบบ ไม่รู้ว่ามันสุกหรือยังอ่ะ
ไม่เขาบอกมันเป็นเป็นอีกแบบเป็นนมนมมันจะไม่ได้เป็นชีสเค้กที่แบบ ที่เราเคยกินนะมันเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
นี่เป็นเครื่องดื่มนะคะ เป็นเครื่องดื่มเดียวที่ไม่ใช่แบบชากาแฟที่สั่งได้ในร้านนั่นคือ Happy Berry
นะครับ อืม อร่อยขนาดนั้นจริงปะ เป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ รสชาติแบบนัว
เหมือนชีสเค้กปกติไหม
ชีสเค้กปกติมันจะออกเปรี้ยวแต่อันเนี้ย
มันจะแบบมีความนัว
นัวนม นัวสั่งเบิ้ลเลยค่ะป๊าป๊าต้องเบิ้ล
ดีมากเลยเหรอ
ต้องเบิ้ล
โอ้โห อ่าอ่าโอเค ถือว่าผ่านไหม <laughs> มาชิมกันได้นะ ร้าน B-BLOK ค่ะ B-BLOK เออ ตอนนี้อยู่บนแท็กซี่ เดี๋ยวกำลังจะไป Taksim Square กันนะเกนตื่นยังอ่ะ เมื่อกี้เกนหลับ
เราจะไปย่านเอเชียกัน
เอเชียเหรอ ที่ไหน
Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady. Build it up with sticks and stones.
อ่า ในที่สุดเราก็ถึงย่านทักษิณชินวัตรเรียบร้อยแล้ว
ทักซิม ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะ
Taksim ทักซิม
อ๋อ Taksim Taksim อ๋อ อันนี้เนี่ยเปรียบเทียบเหมือนเหมือนอะไรฮะสยามสแควร์
เป็น ใช่
เอ่อของกรุงเทพนั่นเองนะฮะ ย่านนี้ก็จะมีทั้งช้อปปิ้ง รวมถึงก็อาหารการกิน
การกินค่ะ
เยอะแยะไปหมดนะฮะ นี่นี่นี่มี mosque ที่สวยๆด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว ยิ่งใหญ่มาก
อ่า เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นนะฮะ อ่า
ป๊าป๊าคะข้างหน้าเขามุงอะไรกันอะเราไปมุงกับเขาไหม
เคบับ ร้านเคบับ
จริงเหรอ
นี่เป็นร้านเคบับแบบเรียงกันสี่ร้านนี่แบบติดตามาก
เออเออเออจริงด้วยอุ้ยแต่ว่าเข้าไปดูดิ
คนกินเยอะนะ
ไก่เขาแบบอ้วนใหญ่มากเลยนะเนี่ย
นะ อ้วนใหญ่เหมือนตัวตัวแอนไง
ปกติเวลา ไม่ใช่เวลาเราเห็นร้านอื่นอ่ะมันก็จะแบบแท่งผอมๆไม่หนาเท่านี้
ฮะ เออ อันนี้เขาเขาขายแบบเยอะอะ
เยอะนะ
เออ เสียงดังอ่ะร้านเนี้ยเออย่านนี้ย่านนี้ก็จะเป็นแหล่งอย่างเงี้ยฮะ ทั้งแบบคาเฟ่ของกินนะฮะ ริมทางนี่
ร้านช้อปปิ้งอะไร
นี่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 อันนี้เป็นข้าวแกงอ่ะ ไปดูข้าวแกงตุรกีกันนิดหนึ่งนะฮะ ขายแบบ
เป็นตัวตัวเลย
โอ้ดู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 ข้าวแกงตุรกี มันไม่ค่อยน่ากินนะ <laughs> ไม่ค่อยน่ากินจริงๆอ่ะ เออ นี่นี่นี่เป็น บาคลาวานะฮะ นี่ของของของแบบขึ้นชื่อเขาเลยนะฮะนี่
นี่จะบอกว่าของที่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องถั่วใช่ไหมเพราะฉะนั้นขนมทุกสิ่งอย่างหลายๆอย่างจะเห็นเป็นผงสีเขียวมันคือ
ร้านขนมเขา ค่ะ มีส่วนประกอบของถั่ว
ถั่วของพิสตาชิโอนะคะ
อ๋อ โอ้โห สักหน่อยไหมสักหน่อยไหมชิมแล้วหน่อยนะ มาแล้วมาแล้วลูกจ๋าอีกแล้วค่ะ นี่เรามาสั่งกินในร้านเลยทีเดียว
ใช่
นะฮะ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าบักอะไรนะฮะ
เพราะว่า
บักคลาวาเหรอฮะ
บาคลาวา
ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะฮะ
บาคลาวา
แล้วก็ที่ขึ้นชื่ออีกอย่างก็คือเรื่องของชาแอปเปิลอันนี้อร่อยอยู่นะ
นี่สั่งเลมอนเนดอร่อยมากคั้นสดเขาบอกว่า homemade
อันนี้อร่อยอยู่นะ อ่า กี่บาทเอง
อันนี้สิบแปดเหรียญ
สิบแปดเหรียญก็ประมาณ
สี่สิบสามบาท
สี่สามบาท
ถูกมากนะแค่นี้
อ่า
อันนี้เป็นรวมนะคะบาคลาวานะคะตัวนี้ที่เป็นตัวแบบ
อืม
original ขายดีของเขา ตัวเนื้อขนมจะเป็นเหมือนพายหลายๆชั้นเห็นไหม ก็แทรกด้วยแบบถั่ว ราดด้วยน้ำผึ้งชุ่มๆ
อ่ะเอาชาตามไปเลย
อร่อย
อร่อยเหรออืม
ดี
ต้องกินกับชาเนาะ
อืมแล้วร้านนี้ดูไม่หวานมากแล้วนะ
โอ้ยปกติหวานขึ้นเลยอ่ะป้าป้าเคยกินอยู่อร่อยไหม
ตอบไม่เป็น
คิดอยู่ว่าอร่อยหรือไม่
คือมันจะนัวนัวรสชาติถั่ว
แต่ว่ามามาถึงนี่ต้องกินนะคะนะอืม <laughs> อะไรอะเกน
นอนนะนอน
<laughs> มาสำเพ็ง
โอ้ยจริงๆแพงมากต้องต่อก่อนต้องต่อก่อน
ไปสำเพ็งอย่างนี้ประมาณสักร้อยถึงอะประมาณนี้ นี่อีกอย่างนะฮะที่เขาบอกว่าเป็นถนนถิ่นของเขาคือ Turkish Delight อันนี้นี่เอง
หวานตายชัวร์
ซึ่ง
เราไปโดน
เหมือนเหมือนกันแหละ
เราไปโดนที่ร้านชาร้านหนึ่งมาแล้วเขาก็เหมือนเสิร์ฟกับชา
เออก็ หวานหวานเป็นวุ้นๆนะ
ใช่คือหวานมากพอกินกับชาขมมากมันก็เลยแบบพอดี
อ่า
แล้วกายเผลอเอาไปใส่ในชาเพราะคิดว่ามันคือน้ำตาลก้อน
เออ
มันเหมือนมากเลย
อ่าใครเราไม่ไม่ไหวแล้วจริงๆนะแต่เราเคยกินแล้ว ก็ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่ได้อร่อยมากคืออร่อยแหละคือกินได้แต่ว่าถามว่าพลาดแล้วพลาดไหมก็ไม่ได้ถึงกับพลาดอะไรเนาะโอเค
ไม่ บักลาวาบักบักลาวา
บักลาวาอร่อยกว่า กายปกติเมืองไทยอ่ะแมคโดนัลล์อ่ะทะเลาะกับใคร
เบอร์เกอร์คิง
เบอร์เกอร์คิงใช่ไหมกับใคร
กับ เค เอฟ ซี
ที่ตุรกีนี่เป็นไง
สามัคคีกันมาก
สามภาษา เค บี เอ็ม
เพราะอะไรรู้ปะเพราะเขาไม่ดังสักคู่เหมือนที่ที่เนี่ย
เอาอะไร ที่นี่ไม่ดังเท่าไหร่คือคนไม่ได้นิยมเท่าไหร่
คนไม่ได้ ใช่ก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวกินอะไรเงี้ย
นี่ทุกคนแอบดูนะมันมีบางคนอ่ะแบบรับลมคมใน
รับลมคุณในอะไรคะ
เนี่ยปกติอ่ะกระเป๋าอ่ะเขาไว้กับข้างๆเนี่ยไว้ข้างหน้าทำไม
พุงนี่ดู
<laughs> โอ้โอ้โอ้ กินขนมเยอะ
ไม่
ฮะ
จะบอกว่า
แปลว่ากายต้องเอากระเป๋ามาปิด
คือที่เนี่ย
คอใช่ไหม
เออทำไมอ่ะ
เหนียงออก
<laughs>
คนเขาต้องระวัง pickpocket เยอะล้วงกระเป๋าอะไรอย่างนี้เขาก็เลยต้องจับไว้นิดนึงปิดพุงนะเรื่องรอง
อ๋อ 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 อ๋อเป็นอ๋อแถวนี้มันก็มีทุกประเทศเนาะมีมิจฉาชีพเนาะ
safe หน่อย ใช่ใช่เราก็ต้องระวังตัวแล้วยิ่งเราแบบเหมือนมากันเป็นครอบครัวมีเด็กเล็กอ่ะก็จะเป็นจุดอ่อน
เออ เนี่ย จะบอกให้นะเดินที่เนี่ยเหมือนดาราเหมือนคนแปลกแปลกอะเหมือนคนต่างดาวอะคือแบบคนเอเชียน้อยอะเนื่องจากว่ามันติดยุคโควิดเนาะ เออไม่ค่อยมีใครมาเลย
ใช่
อะไรอะ รถอะไรอะ รถแทมเหรอ รถแทมใช่ไหมเออดีไหมดีโหสตาร์บัคที่เนี่ยสวยยังต้องหันไปมองเลยอ่ะอ่าอันนี้เป็นอะไรนะขนมชื่ออะไร What is this
What's mussel and rice?
อ๋อ Mussel with rice อ่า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 ลองชิม อ่ะ
What taste one? Yes, please.
อ่า
Yes, yes.
อร่อยปะ
Good.
อร่อย
จริงปะ
เปรี้ยวๆมันก็โดนมือมันดี
มันดีไหม อืม
อร่อยนะ
อืม ดีนี่
Yeah, for a person, small or big, which one do you want?
นี่ราคาอันนี้คลาสสิกคลาสสิกก็เจ็ดสิบห้า
Oh,
โอ้โห สนุกใหญ่เลย คือคนตุรกีชอบเล่นอย่างเกณฑ์มากเออเขาชอบเล่นอย่างเกณฑ์มาก
ใช่
นี่ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กากาลาตาทาวเวอร์นะคะ นี่สาวๆถ่ายรูปกันอยู่ โอ้โห เกสถ่ายรูปอยู่ค่ะ นี่ เป็นมุมจะต้องมี foreground เป็นซอยด้วยนะ นี่เป็นมุมแบบมหาชน
อันนี้นะคะร้าน Salt Bae ค่ะ
เชฟคนนี้ชื่อดังทีเดียว
โรยเกลือผ่านศอกนะคะ
ร้านแพนด้า
อืม ตอนนี้เรากำลังใกล้อีกจุดหมายหนึ่งแลนด์มาร์คที่คนไทยชอบมากันก็คือ
ล่ม
ซอยล่ม
ถนนล่ม
ถนนล่ม เออ ซอยล่มก็ได้แล้วแต่นะฮะ นี่มี street art เลยนะ
วันนี้มีแต่คาเฟ่ป่ะปะใช่ไหม
คาเฟ่ล้วนๆนี่มันสวยนะ
มีอยู่แค่นี้
ดูสิ โอ้ถนนล่มเนี่ย คนก็นิยมมาจิบชงจิบชา นี่ คาเฟ่คาเฟ่ เกิดอะไรขึ้นนะ
ถ่ายหนัง
เขาถ่ายหนังกันอยู่
อุ้ยถ่ายหนังกันอยู่เหรอฮะโอ้
เราไปอยู่ในหนังด้วยไหม เมื่อกี้หนูเห็นเขาแบบ
นี่เขา รถติดทั้งทุกทิศทุกทางเลย
เช็ดรถอยู่
เขาถนนจริงหมดเลยนะ
ฮะ โอ้โห นี่นี่หนังเรื่องอะไรฮะ
อาปจะปชิคิจิ
ไม่ใช่เรื่องมาดามแอนอินตุรกี
ไม่ใช่ละ
นะ
ไม่ใช่ละ
เมื่อกี้ทั้งหมดนี่คือตัวประกอบนี่
อันนี้ตัวจริง
จริงๆนี่ตัวจริง
เวอร์ละ
ตอนนี้นะคะ เรากำลัง ข้ามสะพานกาลาต้าเหมือนกันนะชื่อเหมือนทาวเวอร์
อ๋อ
นะคะ
ข้าม
นี่มุมที่เขาไว้มาชมวิวก็คือมุมข้ามแม่น้ำตรงนี้ อ่าที่จะมองไปเห็นสปอตคิวหนึ่ง นี่เดี๋ยวเราซูมให้ดูนิดนึงนะ นี่นี่สวยงาม จะมีนกกาโบยบินอยู่นะฮะถ้าสังเกตดีๆ นกกาก็จะบินกันไปบินกันมานะวันนี้เราแสงเราย้อนแสงนิดนึง
อีกอย่างหนึ่งของคนที่นี่นะคะสองข้างทางบริเวณสะพานเนี่ยเราจะเห็นคนเขาขึ้นมาตกปลากัน
โอ้โหนี่
ตกเบ็ดแน่นเลยอะ
วันนี้เราเอาหน่อยไหมจะได้ปลากลับไปกินที่บ้าน
แล้วว่าเราซื้อปลาจากเขากลับไปง่ายกว่านี่นี่ป๊าป๊าดูสินี่
ได้จริงปะ
อุ้ยได้จริงด้วย
มันเป็นปลาซิวปลาสร้อยมาก
ไหนไหนไหนโอ้ได้จริงด้วยอ่ะ อันนี้คงกินไม่ได้หรอมั้งเนี่ยฮะ
ได้ จับไปย่าง
ว่ากินได้นะ
ฮะ
หนูไปคนแรกเลยถ้าปลากระโดดออกมา จับไปย่างแล้วโยน
ตกกันใหญ่เลยโอ้วิวที่นี่สวยสวย
อันเนี่ย
โอ้ยตกกันจริงจังมากเลยอะ
ดูดิดูดิ
ฮะ
นี่
ได้ได้เต็มเลยอ่ะ
ตายกันทันที
นี่นี่ได้ได้กันมาทุกคนนะฮะหมาม่าค่ะ
อารมณ์ปลามันเหมือนปลาแบบปลาซา
โอ้นี่ดูดูโอ้ ได้กันจริงๆนะเนี่ย เมื่อกี้ติดใจหอยนะฮะนี่เจ๊แกเหมาเท่าไหร่เจ๊
หกสิบตัวค่ะ
หกสิบตัว หกสิบคำนะเออเอาลดราคาให้ยี่สิบลีลา นะอ่าหมาม้ากำลังนับค่ะ
ทำไม่ทันแล้ว
นับไม่ทัน
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโหมีเด็กใจแตกโอ้โห โอ้โห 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 ฮะโอ้โอ้โอ้ โอ้โห ของเล่นตุรกี อ่า เจอแท็กซี่โขกไปนะ แท็กซี่ที่ตุรกีนี่แสบจริงๆ สุดยอดเลย อ่ะ ก็นี่เป็นทริปเที่ยวอิสตันบูลของเรานะคะ เนาะ โอเค ใครอยากมาก็ลองมานะคะ เป็นเมืองที่สนุกทีเดียว ชอบไหม คลิปหน้าจะข้ามประเทศไปที่
จอร์เจีย
จอร์เจีย
ไปจอร์เจียไหม
ก็เก่ง
ไปจอร์เจีย อ่ะ บ๊ายบายครับทุกคน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย